ไรฝุ่นหนึ่งตัวสามารถแพร่พันธุ์ได้ หกสิบถึงแปดสิบ เท่า ไรฝุ่นจะอันตรายมากครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับและอาจจะมีผลต่อสุขภาพ ซึ่งหลายคนมักจะมองข้ามเรื่องเหล่านี้ไปครับ ไรฝุ่นเป็นแมลงขนาดเล็กจนมนุษย์เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ไรฝุ่นจะอาศัยอยู่ปะปนกับฝุ่นละอองนะครับ ตามทางเดินรอบบ้านตามสวนนะครับ อาจจะติดตามเสื้อผ้า ตามเส้นผมตามผิวหนังของเราเข้าไปในบ้าน แล้วก็เข้าไปเจริญเติบโตในบ้านของเราได้ครับ การดูดไรฝุ่นคือการใช้เครื่องดูดซากไรฝุ่น มูลไรฝุ่น ให้เข้ามาอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ โดยมีน้ำเป็นตัวจับเศษไรฝุ่นเหล่านั้นไว้นะครับ ไม่ให้ฟุ้งกระจายครับ ไรฝุ่นจะอันตรายมากครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ และการรักษาเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ ซึ่งอาการแพ้ไรฝุ่นมีหลายแบบนะครับ เช่น อาการแพ้ขึ้นตานะครับ คนที่แพ้จะมีอาการคันตานะครับ คัดจมูก น้ำมูกไหล น้ำตาไหล เป็นต้นครับ ไรฝุ่นมักอยู่ตามที่นอน พรม ผ้าม่าน ตุ๊กตาที่มีขนนะครับ โซฟา สาเหตุที่อยู่ตามวัสดุเหล่านี้ เพราะว่าไรฝุ่นจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และชอบความชื้นมาก การดูดไรฝุ่นในบ้านนั้นสำคัญครับ เพราะไรฝุ่นนั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเราเป็นโรคภูมิแพ้ครับ และอาจจะมีผลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้ป่วยที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ อย่างโรคหอบหืด ภูมิแพ้ รวมไปถึงอาการคันจากไรฝุ่นต่างๆด้วยครับ ซึ่งหลายคนมักจะมองข้ามเรื่องเหล่านี้ไปครับ เนื่องจากไรฝุ่นสามารถฟักตัวได้ใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ ไรฝุ่นหนึ่งตัวสามารถแพร่พันธุ์ได้ หกสิบถึงแปดสิบ เท่า ในช่วงชีวิต หนึ่งถึงสอง เดือนของมันครับ การดูดไรฝุ่นสามารถทำได้ทุกๆเดือนครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของผู้อยู่อาศัยด้วยครับ ปัจจุบันเรายิ่งต้องดูดไรฝุ่นเพราะมลพิษทางอากาศมากขึ้น เช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราจึงต้องหันมาดูแลสุขภาพและความสะอาดเพิ่มขึ้น